ณ แคว้นแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าแคว้นแสงอรุณ มีพระราชาผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตา พระมเหสีผู้งดงาม ทั้งใจและกาย ทั้งสองมีพระธิดา ซึ่งมีความงดงาม อ่อนโยน และมีพระโอรสเล็กๆที่น่ารัก อีกหนึ่งพระองค์ แคว้นแห่งนี้เต็มไปด้วยเสียงแห่งความสุข จนวันหนึ่ง เสียงนั้นก็เงียบหายไป พระมเหสีทรงล้มป่วยลง ด้วยโรคร้ายที่รักษาไม่ได้ พระราชาทรงดูแลอย่างเต็มที่ แต่ไม่อาจยื้อชีวิตของพระมเหสีไว้ได้ ในค่ำคืนสุดท้าย พระองค์และลูกทั้งสอง นั่งกุมมือพระนาง หลับตาลงช้าๆ ความเศร้าเริ่มเข้ามาครอบคลุมหัวใจทุกดวงค่ำคืนนั้น พระองค์ทรงตัดสินพระทัยอะไรบางอย่าง ในบรรยากาศที่เงียบงัน พระราชาทรงไม่ใส่ชุดเครื่องทรงกษัตริย์ แต่กลับนุ่งห่มขาว พระองค์เรียกลูกทั้งสองเข้ามาใกล้ แล้วตรัสด้วยเสียงอ่อนโยนว่า
พ่อจะไม่เป็นกษัตริย์อีกต่อไป พ่อจะออกเดินทาง เพื่อหาความจริงที่ไม่สูญสลายเหมือนร่างกายนี้ลูกหญิงน้อยของพ่อเจ้าคือผู้มีปัญญา จงดูแลแคว้นนี้แทนพ่อเถิด และเจ้าลูกชายของพ่อ เจ้ายังเยาว์นัก เจ้าจะอยู่หรือจะไปจงเลือกด้วยใจเจ้าเองเถิด
เจ้าชายน้อยมองพ่อที่สงบนิ่ง แต่สายตาเต็มไปด้วยความเศร้า เขาไม่เข้าใจคำว่า ธรรมะ หรือการละจาก แต่เขารู้เพียงอย่างเดียว ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป เจ้าชายน้อยเดินเข้ามาอย่างเงียบๆ ใบหน้าไร้แววลังเล เขามองไปยังบิดา แล้วพูดช้าๆ แต่มั่นคงว่า
ลูกอยากไปกับพ่อ
พระราชาชะงักไปเล็กน้อยดวงตาทอดมองลูกชายอย่างอ่อนโยน
เจ้ายังเล็กนักโลกข้างนอกไม่อ่อนนุ่มเช่นวังนี้
แต่ถ้าพ่อจะเดินสู่ป่าที่มีขวากหนามข้าก็อยากอยู่ตรงนั้นเพื่อจะรู้ว่าธรรมะคืออะไร
พระราชาเพียงยิ้มเบาๆ และนั่นคือวันแรกที่ลูกชายของพระองค์ไม่ได้ถูกเรียกว่าเจ้าชายอีกต่อไป แต่คือฤาษีน้อย ผู้ตัดสินใจเรียนรู้โลก ด้วยหัวใจเล็กๆ ที่กล้าหาญบางครั้ง การสูญเสียคือประตูสู่เส้นทางใหม่ ที่งดงามยิ่งกว่าที่เราเคยคิด พระราชากับเจ้าชายน้อย ก้าวเดินจากวังด้วยความมุ่งมั่น พระธิดาองค์โตยืนเงียบอยู่บนระเบียง ดอกไม้ในมือตกหล่นลงสู่พื้น ไม่ใช่เพราะลมพัด แต่เพราะหัวใจว่างเปล่าชั่วขณะ พระราชาไม่เหลียวหลัง เจ้าชายน้อยก็ไม่พูดสักคำ มีเพียงมือเล็กๆ ที่ยื่นไปจับนิ้วของบิดา แน่นขึ้นอีกนิด แล้วทั้งสอง ก็ก้าวสู่ป่าใหญ่ พร้อมเสียงนก รับแสงเช้าเบื้องหน้า บางการเดินทาง ไม่ต้องมีเป้าหมาย เพราะมันคือบทเรียนทุกย่างก้าว